สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับโยดาห้าศูนย์หนึ่งหรือ Yoda ห้าศูนย์หนึ่ง คลิปก่อนนะครับจะเห็นว่าผมสร้างแต่ตัวละครผู้ชาย ผมก็กลัวว่าถ้าสร้างแต่ตัวละครผู้ชายอย่างเดียวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเรื่องรสนิยมของผมนะ ก็เลยหามาสร้างตัวละครผู้หญิงบ้างดีกว่า แต่ถ้าหากไปทำตัวละครผู้หญิงเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะดูโรคจิตโรคจิตยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าช่างแม่งมันเถอะครับ เรามาทำโชว์สลับสลับกันดีกว่าเนาะ ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกไว้อีกแล้วนะครับ พูดมาคลิปที่แล้วเลย หนูเรนะ ทาเคดะจัง หนูเรนะ ทาเคดะหรือเรนะจัง แล้วเธอคือใคร ผมรู้จักนุ่งเขาครั้งแรกจากซีรีส์ Live Action ที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่อง Prison School เรนะจังรับบทเป็นนางเอกของเรื่องครับจิโยจัง ตลากไม่แพ้กัน Prison School นี่ผมเคยได้ยินกิตติศักดิ์มาจากฉบับมังงะและก็แอนิเมะนะครับ แต่ผมไม่เคยเสพทั้งสองอย่างที่ว่าเลย มาดูซีรีส์นี่แหละ ซึ่งถ้าใครเคยเสพมาแล้วก็ต้องบอกกันเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามังงะมันสะใจมันได้แรงกว่า ไว้ว่างๆจะไปหามาดู กลับมาที่เรนะจังกันต่อนะครับ งานละครเท่าที่รู้ก็มีแค่ Prison School นี่แหละ แต่ในอนาคตอาจจะมีผลงานอื่นๆตามมาทางจอแก้วอีกก็ไม่แน่ครับ รอดูกันต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ ซึ่งเป็น signature ของนาง นั่นก็คืองานกาเวีย กาเวียนี่คืออะไร มันคือการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำครับ ดาราสาวๆจากแดนอาทิตย์อุทัยทุกคนจะต้องผ่านมันไป ซึ่งไอ้กาเวียเนี่ยมันมีเลเวลของมัน มีตั้งแต่ระดับคิคุสดใสไม้กระดาษยันหนองโพส้มโอบางมด แล้วเรนะจังจะอยู่ประเภทไหน ก็ไปดูกันเอาเองนะครับ ชี้เป้า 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 Facebook Page กาเวีย สี่สิบแปด หรือทาคิดะเรนะ ไทย เอฟ ซี เชิญได้เลยครับสำหรับใครที่อยากจะยนผลงานถ่ายแบบของน้องเรนะจัง กลับมาที่ซิมของผมกันต่อดีกว่าก็เช่นเคยครับ ผมกาง Google ดูจากทุกมุมเลย แล้วก็ปรับแต่งให้ใกล้เคียงที่สุด ไม่จำเพาะแค่หน้าตาหุ่นเหินอะไรก็ต้องเอาให้เป๊ะ แต่ท่านหน้ายังไม่เหมือนหรือไม่โดนใจก็สามารถไปโหลดเรนะจังมาดัดแปลงแก้ไขตัดต่อเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เอาที่สบายใจกันไปข้างหนึ่งเลยครับ โดยการเข้าเกม The Sims โฟร์ ต้องของลิขสิทธิ์เท่านั้นย้ำของลิขสิทธิ์เท่านั้น แล้วมาที่ Community ใส่ Hashtag Rena Takeda หรือ Yoda ห้าศูนย์หนึ่ง Origin ก็ได้ครับ แล้วคุณจะเจอผลงานที่ผมได้แชร์เอาไว้ ถ้าหน้าตาเรนะจังผิดพลาดไปประการใดก็ต้องกราบขอโทษแฟนๆของน้องเขามาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าถูกใจวิดีโอนี่ก็กดไลค์แชร์ Subscribe หรือด่ากันไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ Yoda ห้าศูนย์หนึ่ง ก็ขอลาไปก่อนและสวัสดีครับ